สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ สวัสดีเด้อวันนี้เด้อครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำปลาร้าให้ดูนะครับเด้อ เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ทำ สมผักเสียน ผักเสียนกับผัก อะไรผักขมนะครับเนาะ นี่ครับหน้าตามเป็น เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วนี่ อันนี้ผักขมนะครับเนี่ย ผักขมเห็นไหมจะมีรากอยู่นะ นี่ผักขมครับ ลองชิมดู จะกินได้ไหมนะครับอันนี้ แต่ว่าเขาสองจานเดียวครับ เปรี้ยวครับ ร่างอร่อย มันจะออกเหมือน มันได้กินผักเสียนครับอันนี้ผักเสียน ผักเสียนยังไม่มีราก แต่ว่าผักขมน่ะมีราก กินกับส้มตำอย่างอร่อยผักขม ลองทำดูครับเด้อ มาไว้สัก2 วัน สูตรเมียไอ้ดอก สูตรเหมือนที่ผมบอกเลย ใส่เกลือหน่อย น้ำเต้าเขา ย้ำมันย้ำ ได้เปรี้ยวเดียวใส่น้ำตาลนิดนะครับแล้วผงชูรสต้องหน่อย เอาวันนี้เรามาดูปลาร้า อร่อยหิวข้าวอีก วันนี้จะทำมี ปลาร้านี่ผมจะทำให้ดูด้วยครับเด้อเพื่อจะเป็น ช่องทาง ในการทำกินแต่ว่าผมทำบ่อย เร่งรัด2 วัน 3 วัน ทำกินทำขายได้เลยนะครับ ผมลองแล้ว แต่ว่า เฉพาะปลาสมผมก็ไม่มีเวลาทำนะบางคนท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าทำไมไม่ขายส่ง คืออย่างงี้นะครับผมทำคนเดียวนะครับในบ้านเนี่ย ทีนี้แฟนผมเป็นคนขาย ลูกก็ไปช่วยเรามีแค่3-4 คนนะครับก็หลานคนนึงก็4 คน มันก็เลยยุ่งวุ่นวายแต่ส่วนมากผมจะเป็นคนทำนะครับ ทำเสร็จก็ให้เมียให้แฟนให้ลูกไปขายนะครับ มันใช้เวลานานดังนั้นถึงเวลาเดี๋ยว ผมจะบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามสูตรนะครับเด้อที่ว่าผมคิดเอาเอง จักแต่ว่าจักเคยมีใครทำอ่ะอย่างสูตรนี่คือกันเหมือนทำเหมือนปลาร้าอย่างไฮโซที่ผมทำให้ดูนั่นแหละครับ อันนี้ผมเคยทำลงเพจลง YouTube แล้วนะครับทีนึงแต่ไม่รู้จะมีท่านผู้ชมเข้าไปดูไหมแต่วันนี้มันมีปลาสวายครั้งที่แล้วมีปลานิล5 ตัวนะครับแล้วก็มีปลาช่อน2 ตัว นะครับ แล้วก็มีปลาดุก เนี่ยปลาดุก2 ตัว เพราะว่าจะทำหลายๆอย่างเสร็จแล้วผมจะเอาปลาดุกนี่ ครบ 2-3 วันเดียวเนี่ยผมจะเอาไปตากแดดเดี๋ยวผมจะถอดให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึง อันนี้ผมแช่น้ำเอาไว้ ที่นี่ พอเรา ตากแห้งๆแล้วเราแพ็คขายได้ไหม อันนี้ผมยังไม่เคยทำนะครับ ตากแห้งๆเหมือน เพื่อนผมที่ส่งมาให้จากจังหวัดพัทลุงนะครับทำปลาร้าเด็ดเดียวเอ้ยไม่ใช่ทำปลาร้าเด็ดเดียวสิ ทำปลาร้าแห้งแล้วเขาก็แพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คแพ็คละ3ตัวนะครับส่งมาให้ชิม ว่ารสชาติใช้ได้ไหมผมก็ว่าอร่อยแต่ว่ามันจะออก หวานๆนะฮะพอทางใต้เขาจะกินอีกลักษณะหนึ่งเขาจะออกกินแบบ มักตุยๆนิดๆนะฮะแล้วก็ออกหวานๆ แต่ของบ้านเรา ไม่ค่อยชอบตุย นะฮะแล้วก็ไม่ชอบหวานจะชอบเค็มออกเค็มนะครับ ของบ้านเราคนอีสานนะครับเนี่ย ที่นี่ผมก็ลองเอาปลาตะเพียนมา2ตัวเนี่ยปลาตะเพียนบางคือทำผสมนี่แหละ อันนี้ลองนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วนะผมทำแต่ ผมก็ทำขายนะแต่ว่าผมมันมีเวลา ไม่มีเวลาทำได้แต่ผสมอันนี้ปลานิลเราก็บังพอให้มัน เกลือเขาซึมเนื้อนะครับเนี่ยวิธีการนี่ก็คือตี เราต้องตีเกลือก่อนนะครับตีเกลือเพื่อให้เกลือซึมเข้าไปข้างใน ในเนื้อปลา เพื่อให้มันเกิดเป็นปลาร้า ทั้งที่มันยังไม่เป็นนะครับถ้าปลาร้า แท้ๆเลยนะมันหลายวันพอหลายวันปั๊บเนี่ยเราเอาไปทอดขายเนี่ย มันลำบาก หนึ่งเละ สองถ้าทอดไปแล้วอมน้ำมัน มันไม่สวยแล้วมันก็ขายยากนะครับปลาร้าเนี่ย แต่ถ้าเราเอาเทคนิคนี้มาใช้เลยก็คือข้ามเวลาไปเลย คือเอากินปลาร้า เอากินปลาร้าจากปลาร้าดิบ นะครับเอากินปลาร้าเอา แล้วก็ตีเกลือ นี่เกลือบ้านนะครับเกลือบ้าน แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว คือข้ามช่วงเวลาไปเลยว่า เราไม่ต้องไปมักนานนะครับแล้วก็ใส่ น้ำตาลผงชูรสสักนิดนึงเพราะมันออกรสชาตินะครับใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เด้อผงชูรสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่ ก็คือทำนะครับ ทำนี่ก็คือ ความหมายของผมนะคือว่าถ้าใครมีเวลาทำก็ทำขายนะครับเด้อ ทำกินก็ลองทำดูมันไม่เสียหายนะครับ <coughs> เพราะว่าบางคนก็ตกงานนะครับไม่มีงานทำ เอาทีนี้เรามาดูกันอันนี้ป๋านี่ประมาณ3โลนะครับ3โลป๋า1ป๋า10กิโลเนี่ยใช้เกลือประมาณ6ขีดนะครับเด้อพอๆกับปลาสม ครับแต่พอเราถ้าเราทำเค็มเกินไปน่ะ ส่วนมากคนเขาจะไม่กินเค็มครับหมายวันนี้เด้อ ถ้าเอาจะเอาปลาร้าจริงๆน่ะเค็มปิ๊ดเลยแหละ แบบพออะไรพอเกลือมันมีหน้าที่ถนอมเนื้อปลานะครับ มันพอใช้เวลานานๆเราทำไม่ใส่เกลือมากมันก็จะตุ พอตุเราก็เละนะครับเอาที่นี่เรามาลองดู ผมก็จะใส่เกลือผมก็จะกะเอาทุกทีแหละเพราะว่า บอกเป็นสูตรไม่ได้นะครับเด้อ อันนี้ประมาณ เกลือปลา3 กิโลครึ่ง คงจะใส่เกลือ ประมาณ2 ขีดกว่าๆเพราะว่าปลา10 โลใส่เกลือ <coughs> ที่นี่ก็ แล้วก็ เหยาะผงชูรสสักนิดนึงเพื่อปั้นให้มันเข้าเนื้อนะครับเด้อ เองปั้นเข้าเนื้อหมายความว่าซาวมือซาว ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจที่นี่ถ้าเกิดใครเอาไปทำขายก็จะได้รู้เคล็ดลับ แต่ว่าไม่รู้จักใครเขาเคยคิดไหมครับ รู้จะมีแต่ผมนี่คิด แต่ผมทำขายได้นะ แล้วก็เอาถุงมือน่ะกวน ขยำ เราทำขายก็ขายได้หมดนะครับถ้าเกิดว่าเราทำอะไรติดตลาดแล้วนะครับ ถ้ารอเวลา มันก็จะนาน ปลาร้าแท้ๆนะอุ้ยทำเป็นครึ่งเดือนก็จะได้เป็นปลาร้า มันสักนาทีแล้วอ๋อ7 นาที เดี๋ยวผม stop เวลาแป๊บนึงนะครับเด้อ ทีนี้ก็ใส่เกลืออีกนิดนึง ถ้าเราใส่เกลือหน่อยเกินไปมันก็จะไม่ออกเค็มนะครับ ปลาร้ามันต้องออกเค็มๆ ก็คงประมาณนี้แหละ ครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยอัดใส่กระติกครับ ขยำ เกลือน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลก็จะช่วยได้นะครับให้มันออกรสชาติเริ่มจะเป็นปลาร้าเนี่ยน้ำตาลให้มันออกกลมๆ พอเมื่อกี้ใส่ไปแล้วทีนึงใส่ทีละนิดเดี๋ยวผมช่วยอีกนิดนึง กระบวนการนี่เรียกว่าตีเกลือนะครับเด้อ ต้องตีเกลือให้ถึงถ้าตีเกลือไม่ถึงอะมัน ปลามันจะตุยนะครับ ปลาต้มคือกันครับแต่ตีเกลือไม่ถึงอ่ะเน่า ตีไปเรื่อยๆใจเย็นค่อยๆทำครับ สำหรับมือใหม่สำหรับท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่งมาดูเพจนะครับเด้อ ท่านต้องดูไปเรื่อยๆดูย้อนหลังนะครับ คนที่เพิ่งติดตาม เอาไปทำขายได้ครับเพราะมัน เนี่ยเห็นไหมพอเราทำนานๆนานๆจะมีน้ำออกมาเห็นไหมพอน้ำมันอยู่ในตัวปลามันก็ยังมีอยู่เลย ครับทีนี้ ใส่เกลือจิ๊บ พอแค่นี้มั้ง พอถ้าใส่เกลือหน่อยเกินไปปลามันจะเสียนะครับ ตีไปเรื่อยๆเกลือมันเข้าเนื้อ พอเข้าเนื้อปั๊บปลามันจะไม่เสีย ที่สาเหตุของการที่ว่าคนทำผสมเสียก็คือตีท่าตีน้อยเกินไปคนเข้าเนื้อเกินไปนั่นเองครับ ปลาในเมื่อเนื้อปลา ความเค็มมันไม่เข้าเนื้อแล้ว ที่นี่มันก็จะตุด้านในนะครับมัน นี่ครับถ้าเกิดว่า มันหนาใช่ไหมเกลือน้ำเกลือมันไม่เข้าแทรกเนื้อเนี่ย ด้านในเนี่ยจะตุนะครับ ท่านเข้าใจเนาะ ปลาส้มคือกันครับส่วนมากจะตุตรงนี้ช่วงนี้ ตุด้านในเลยนะครับ ผมหยุดขายของ2 วัน 3 วันนะเพราะว่า เหนื่อยครับเพราะว่าหลายอย่างพูด บางที ทำมืดวันนะครับเพราะมันไม่มีเวลาพักนะครับ ทีนี้ พอจะเดี๋ยวมันจะเค็มผด ปลา10 กิโลเกลือประมาณ6 ขีดครับ เสร็จแล้วที่นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอัดใส่กระติกนะครับเด้อ อันนี้คือปลาร้านะครับ ผมจะไม่ค่อยได้พูดเล่นนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ เอาเป็นงานเป็นการไปเลย ปลาร้าดิบซื้อมาจากตลาดสดเลยครับเด้อ เอาเจ้าที่หอมๆอย่าไปเอาปลาร้าสุกนะ คน นะครับ ใส่ไปเห็นไหม เอานี่แหละก็จะเริ่มเป็นปลาร้าละ ถ้าเรารอหลายวันหลายวันเขาหลายวันเขาโอ้ไม่ไหวแล้วครับอาชีพค้าขาย ทำ2 วันเนี่ยถือว่านานละ ปลาส้มบางทีผมก็เอาไป24 ชั่วโมงผมก็เอาไปขายได้เลยครับเด้อปลาส้มนี่ไม่รอ ถึง2 วันหรอก ถ้า2 วันเปรี้ยวผด <coughs> ถ้าเปรี้ยวเกินไปก็ ทอดไม่ได้ครับมันเละต้องชุบแป้ง ลูกค้ากระบวนอีกชุบแป้งทำไมอยู่บ่อย ครับ ต้องพูดนิดนึงถ้าไม่พูดบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับเด้อต้องขอโทษคนที่ว่าไม่ค่อยพูดได้ <coughs> เอาที่นี่ก็ใส่ข้าวคั่วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ข้าวคั่ว มันคือจะเดินเร็วเท่นาฬิกาก็ได้นะรอแป๊บนึงเดี๋ยว stop แป๊บนึงเอาไม่ต้อง stop ทางวัน จะนานทางมันที่ใส่ข้าวคั่ว ครับใส่ข้าวคั่วก็จะเป็นปลาร้าเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ แซะ ไปในท้องปลานิดนึงครับเด้อท้องปลาเนี่ยส่วนนี้แหละที่จะเน่าครับ แกะออกมานิดนึงแล้วก็ เอาเกลือน่ะยัดเข้าไปความมันเค็มๆอันนี้นะครับปลาอื่นไม่มีปัญหาหรอก สำหรับคนที่จะทำขายด้วยครับเด้อผมให้ทำอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปทำ ไปซื้อของเขามามันก็โอ้เนาะมันก็ จะเป็นยังไงแล้วรสชาติ ขอโทษได้เลยอาจจะพูดมากไปนิดนึงแต่ว่า ไม่พูดก็คือจะยังไม่เข้าใจนะครับเด้อ เห็นไหมครับที่นี่ หอมกบเลยหอมปลาร้า น้ำลายเตียกไม่เตียนหิวเขานี่ นะครับ ฮะเริ่มเป็นมะลามันเป็นมะลานะครับใส่เขา นำ มะลานิดนึง ถ้าไม่ใส่ถุงมือจะคันใส่ถุงมือหน่อยเด้อครับเพราะน้ำปลาร้ามันจะคัน สำหรับคนที่ ขวดนี่ จะเห็นภาพ เดี๋ยวผมสต็อปนี่สักนาทีละ12บางคนก็บอกว่าทำเร็วเกินไป เห็นไหมครับท่านผู้ชมได้ละที่นี่ ใส่เกลือก็พอประมาณนะครับเด้อไม่ต้องมันเค็มมากหรอกถ้ามันจืดมากกว่า ผมจะเสีย นี่ครับ เดี๋ยว <coughs> เห็นมะลายังเนี่ยมะลาละ2 วันเดี๋ยวเรามักไว้2 วันนะครับเด้อ อันนี้ปลาสวายผมทดลองดู พอไม่เคยทำปลาสวายสักทีครับทำแต่ปลานิลนะครับปลาสวาย ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับ เราทำนี่แหละถ้าคนจะขายนะครับ ไม่ต้องไป ทำให้มันคือเขาดอกประวัติถ้าคือเขามันใช้เวลาหลายวันเราของที่ว่า อันนี้ปลานิลเอ้ยปลาตะเพียนนี่ครับ ที่นี่ พวกไอ้ข้าวคั่วพวกอะไรมันจะซึมเข้าเนื้อเกลือซึมเข้าเนื้อเท่าไหร่พอเองขยำนานๆมันจะเค็มไปเองนะครับ แต่ถ้าเองไม่ขยำเกลือน่ะมันจะเน่านะครับเด้อผักด้าไฟคิด <coughs> ต้องลองทำถึงจะรู้ครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอก บางคนก็ไม่รู้เลยเด้เนี่ย สูตรนี้ผมคิดเอาเองนะครับ พอผมขายของผมก็ต้องคิดหาสูตร ใหม่ๆแต่ว่าผมไม่ได้หวงวิชาเพราะว่า ถ้าท่านทำได้ท่านก็ขายได้นะครับ แต่ว่า ก็ดีนึงนะครับถ้าใส่ถุงขายน่ะ มันจะ ถ้าไว้หลายวันมันจะเป็นลานะครับเด้อลาขาวๆแต่ว่าเวลาทอดกินอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกมันจะเป็นลาเพราะว่าลามันเกิดจาก ข้าวคั่วนะครับเด้อ ลามันเกิดจากข้าวคั่ว เอาละทีนี้ นี่ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อน มาดูปลาช่อน